กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จ ฮาวดี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Blox Fruits เราวันนี้ก็จะมา พี วี พี เหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้าใครกดเข้ามาในคลิปนี้แล้วเนี่ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป พี วี พี กันเลย ไปกันวิวเฮ้ย เรียกว่ามีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนู้นเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่า ว่านะ ว่ามีประเด็นหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องเริ่มหาคนกันก่อนนะ อะไรเนี่ย เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า เขากำลังจะทำเผ่ากันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกัน ต้องใช้ ซี ที สแกน อ่ะ เปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคาตาคุริก่อนแล้วกัน หาคน โอ้เขาอยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นู่นแล้ว มา โอเค เปลี่ยนเป็นแว่นโดฟาแล้วกัน โอเค กระโดดครับ อุ๊ย ดูเหมือนว่า โอ้ ถ้าเราเล่นกลางน้ำนี่เราน่าจะเสียเปรียบ พูดว่าเขากำลังไล่ตีด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เขาจะมาตรงนี้หรือเปล่า คนที่ใช้ผลพระเนี่ย โอเค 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 เราเจอ เราเจอคนละ เราเจอมาแล้ว เราเจอคนแล้ว อืม มาดี ก็มาดิ แปลงร่างก่อน เป็นตะกรวด เป็นตะกรวด นี่มาดิ ดูด ก็มาดิ เฮ้ย ก็มาดิ ปุ๊บ ดูด ปล่อย อืม อืม มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สงสัยเนี่ย เราคงจะประมาทนะ โอเค ถ้าเราประมาทเนี่ย เราลองเปลี่ยนผลเล่นดีไหม โอเค มา มา เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนผลแล้ว เปลี่ยนเป็นโมจิเลยแล้วกัน โอเค มา สวาปามเลย ฟึบ มาดิ อืม มาดิ อืม มา อืม มาดิ สแมช แต่ก็ไม่โดนตัวมันนะ คิดจะหนี คิดจะหนี คิดจะหนีครับ มันไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันหนีอย่างเดียวเลยอะ ดูดิ ไปไหนแล้ววะ เอ้า งงเลย หายเลย อ้าว อยู่นี่เปล่า มาดิ เอ้า หลบได้ซะงั้น มาดิ ปุ๊บ สแมัช อืม สแมัช เรียบร้อยฮะ ตาย ปึ๊บ เหนียว มาดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผลเกิดเหรอ นี่ มาดิ ปับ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  เอ๊ะ มันไปไหนของมันแล้ววะ หืม ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เจอไอ้หานั่นอีกแล้ว แต่ขอล้างแค้นน่ะ ก่อนที่จะไปเก็บผลเนี่ย อืม เฮ้ย กูไม่ปล่อยหรอก มาดิ อืม มาดิ บักหามึง แอะแฮ่ สู้ไม่ได้ก็หนีครับ ตามสเต็ป อืม ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตายไหม ความแม่น แม่นโคตรโคตร โอเค พอเราฆ่าไอ้ห่านั่นเสร็จ ขอไปเก็บผลแป๊บนึง เดี๋ยวมีพวกผีลอยได้เนี่ย มาเก็บผลเราไป รู้สึกว่า ประมาณเมตรเท่านี้ เอ่อ ไป น่าจะอยู่เกาะเรือหมี ผมก็ เล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานแล้วพอรู้ว่า ว่ามันเกิดจุดไหนมั่ง ว้าว พอจะรู้เกิดจุดไหนบ้าง โอเค มันน่าจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ ไป เข้าไปดีกว่า กินผลโมจิทีเดียวก๊อตเลย สุดยอด เฮ้ย ผลอะไรวะ อ่า อะไรวะเนี่ย ผลหิมะ เอ้ย ไม่ใช่ ผล ผลไอซ์ Yeah, boy. จัดเก็บดีมั้ยเออ จัดเก็บ โอเค อยู่ดีมีใครอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป ที่คาเฟ่ต่อเลยดีกว่า ไปกันเลย วู้ โอเค เราก็ถึงที่ตรง เอ่อ อะไรนะ Kingdom of Rose นะ ใกล้จะถึงคาเฟ่แล้ว รู้สึกว่า อ้าว อยู่ดีๆก็หาย ไอ้ห่า โอเค ไปต่อเลย ดูสิว่ามีใครจะ พี วี พี อีกไหม ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ยนาย พี วี พี ป่ะ เฮ้ยนาย พี วี พี ป่ะ คนนี้น่าจะไม่ไม่อยาก พี วี พี นะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปดีกว่า เฮ้ย ผมก็เห็นตั้งนานแล้วเขาน่าเขาอยู่ใน นี้นานแล้วโอเคงั้น ว้าไปเลยกัน โอเค มึงโปรปะเนี่ย โอเคน่าจะโปร โอเค จับทุ่มซูเพก พุ่ง ต่อด้วยคอมโบสาวหมาด ปุ้ง ต่อด้วยลูกตุ้ม ต่อด้วยสกายขีกเอ้า ต่อด้วยกินปากพระเยซูเอ้าไม่โดนอีก ต่อด้วยการสาวหมาด จุโมจิ ทุ่มซูเพก โอเครองานเกิดพอดี เหมือนเขารู้นะเนี่ยว่าโรงงานจะเกิดแล้ว โอเคตีโรงงานต่อตีโรงงานต่อ อย่ามัวพร่ำทำเพลงอะ ดูดิใครจะได้ครับ โอเค ใครจะได้ใครจะได้ดูสิใครจะได้ อ่ะ ไอเชียนี่ ใครได้วะ ดูดีมันได้บทอะไร เฮ้ยนายได้บทแล้ว ไม่มีใครตอบเฮ้ย รู้สึกว่าจะเจออีกคนหนึ่งจะ พี วี พี กับเรา อืม มาดิ มาดิ โอเคเพื่อนพาลุมมาหน่อยลุมมาหน่อย ลุมมาหน่อยลุมมาหน่อย โอเคมันพากูไปประตูมิติใช่ไหม เฮ้ย เอ้า โอเค เสียใจด้วย มันจะเล่นสเต็ป อืม หลบก่อน อืม มาดิ มันเล่นสเต็ปขี้หนีไป อืม ก็มาดิครับ อืม เอ้า มันหายไปอีกแล้ว หายไปสินะ มันไปไหนวะ ปั๊บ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  มันหายไปไหนวะ สงสัยโดนไอ้เพื่อนเรากระต่าย เอ่อ กระต่ายตัวน้อยฆ่าแล้วมั้ง โอเคนะ ก็น่าจะจบไปแล้วล่ะ ในการ พี วี พี ครั้งนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยู่กับจอร์จ ฮาวดี้ งั้นผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ กด
กด sub ด้วยนะ